ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับจังหวัดตราดจัดกิจกรรมทำสัญจรในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ผู้ประกอบการค้าชายแดนเรียกร้องจังหวัดขอนำสินค้าขายในพระตะบองและโพธิสัตว์ จังหวัดตราดกำหนดจัดโครงการผู้ว่าพาทำบุญแต่งผ้าไทย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับจังหวัดตราดจัดกิจกรรมทำสัญจรในโอกาสครบรอบ สิบ ปี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดกิจกรรมทำสัญจรในโอกาสครบรอบ สิบ ปี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครั้งที่ สิบ ภายใต้โครงการทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทำสัญจรเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ซึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับจังหวัดตราดและศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติบ้านวังเมืองจังหวัดพังงาจัดขึ้นโดยมีนางมาริสาสมบัติบูรณ์รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้านกิจกรรมพิเศษตลอดจนคณะสงฆ์หน่วยงานภาครัฐประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดสำหรับการจัดกิจกรรมทำสัญจรในโอกาสครบรอบ สิบ ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ภายใต้โครงการทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทำสัญจรเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์เพื่อสนองพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขึ้นเพื่อช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็งซึ่งทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เล็งเห็นว่าจังหวัดตราดเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดที่มีความเหมาะสมแก่การจัดกิจกรรมเนื่องจากประชาชนมีความร่วมมือร่วมใจดีในการจัดกิจกรรมต่างๆทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งภาคประชาชนจึงได้เลือกจังหวัดตราดเป็นสถานที่จัดกิจกรรมขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งเป็นการสนองพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลรวมทั้งยังมีการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้แก่กลุ่มเป้าหมายได้ซาบซึ้งเข้าใจเข้าถึงแก่นธรรมน้อมนำไปใช้ วิถีชีวิตอย่างมีความสุขสำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ประกอบด้วยการแสดงธรรมฝึกปฏิบัติธรรมโดยพระอาจารย์ธรรมทีโปและพระอาจารย์สุรพจน์สัทธาธิโกแห่งศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติบ้านวังเมืองพิธีมอบกระเป๋าชุดยาพระราชทานแก่หน่วยงานต่างๆจำนวนหนึ่งร้อยสิบหน่วยงานเพื่อสื่อสารถึงความห่วงใยเอาใจใส่ต่อสุขภาพของประชาชนการจัดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์พระราชทานโดยคณะแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นอกจากนี้ยังมีการเปิดรับบริจาคสมทบในโครงการสร้างอาคารศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาล สิบเจ็ด ชั้นขนาด สี่ร้อย เตียงอีกด้วย ผู้ประกอบการค้าชายแดนเรียกร้องจังหวัดขอนำสินค้าขายในพระตะบองและโพธิสัตว์ด้านในอำเภอบ่อไร่ขอหนังสือจากผู้ว่าพระตะบองยืนยันก่อน บ่อไร่จังหวัดตราดหลังจากรัฐบาลและสบค ได้ทำการปิดชายแดนและช่องทางออกระหว่างประเทศเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อไม่ให้มีการข้ามแดนของประชาชนระหว่างประเทศอย่างไรก็ตามได้อนุโลมให้รถยนต์ขนส่งสินค้าสามารถนำสินค้าได้แต่คนขับรถยนต์ต้องรีบกลับภายในเจ็ดชั่วโมงหากเกินกว่านั้นจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันแต่ในส่วนของช่องทางจุดผ่านแดนการค้าจุดผ่อนปรนการค้าไม่อนุญาตทำให้เกิดปัญหาจังหวัดตราดกล่าวคือจุดผ่อนปรนบ้านหมื่นด่านอำเภอบ่อไร่จุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านท่าเส้นอำเภอเมืองจังหวัดตราดที่ทำให้การค้าของทั้งสองฝ่ายหยุดชะงักและทำให้ผู้ค้าขายในพื้นที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะการนำวัสดุก่อสร้างเข้าไปนายพานุวัฒน์พุทธเกศรในอำเภอบ่อไร่เปิดเผยว่าที่จุดผ่านปรนการค้าหมื่นด่านที่ติดกับอำเภอสำรูดและพระตะบองประเทศกัมพูชาก่อนการปิดด่านมีการค้าขายกันทุกวันอยู่แล้วโดยมีพ่อค้าในพื้นที่อำเภอประมาณ สิบถึงยี่สิบ รายส่งสินค้าซื้อสินค้าออกไปจุดผ่อนปรนการค้ารวมทั้งมีการเปิดตลาดการค้าชายแดนในแต่ละสัปดาห์อยู่แล้วแต่เมื่อปิดชายแดนจึงปิดช่องทางทั้งหมดซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของรัฐบาลและสบคอย่างไรก็ตามมูลค่าการค้าในพื้นที่อำเภอบ่อไร่มีมูลค่าไม่มากนักขณะเดียวกันยังมีข่าวในกัมพูชาว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยทั้งนี้หากจะมีการดำเนินการต้องให้ทางสบคจังหวัดตราดหรือผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตัดสินใจในเรื่องนี้นายอำเภอบ่อไร่ได้กล่าวอีกว่าที่ผ่านมามีการประชุมร่วมกับพ่อค้าชายแดนส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าขายสินค้าทางการเกษตรและเคมีภัณฑ์ที่ต้องนำสินค้าไปขายในอำเภอสำรูดและพระตะบองแต่ทางอำเภอบ่อไร่ขอให้ทางพ่อค้าประสานไปยังอำเภอสำรูดเพื่อขอให้ทำหนังสือยังอำเภอบ่อไร่เพื่อยืนยันความต้องการซึ่งทราบว่าในอำเภอสำรูดได้ทำหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองเพื่อประสานในเรื่องนี้และจะทำหนังสือแจ้งมาในอำเภอบ่อไร่ทราบต่อไปซึ่งหากเป็นความจำเป็นก็จะนำเสนอให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดต่อไป
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดกำหนดจัดโครงการผู้ว่าพาทำบุญแต่งผ้าไทยเบิกบานใจวิถีพุทธจังหวัดตราดครั้งที่ห้าที่วัดวิเวกวราราม ในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าที่ร้อยตรีพิเชียร ลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่จังหวัดตราดได้กำหนดจัดกิจกรรมโครงการผู้ว่าพาทำบุญแต่งผ้าไทยเบิกบานใจวิถีพุทธจังหวัดตราดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าที่และพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรสมาทานศีลห้ารับฟังพระธรรมเทศนาในวัน ธรรมสวนะหรือวันพระจำนวนห้าครั้งแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดต่อไวรัสโคโรนาทั่วโลกทั้งประเทศไทยยังไม่สิ้นสุดจึงได้เคลื่อนจัดกิจกรรมครั้งที่หนึ่งถึงสามออกไปก่อนโดยบัดนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทยได้คลี่คลายลงแล้วประกอบกับรัฐบาลได้ผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการต่างๆดังนั้นจังหวัดตราดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมตามโครงการผู้ว่าพาทำบุญแต่งผ้าไทยเบิกบานใจวิถีพุทธจังหวัดตราดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือครั้งที่ห้า กำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ณ วัดวิเวกวราราม ตำบลเนินทราย อำเภอเมือง จังหวัดตราด จึงขอเชิญชวนข้าราชการประชาชนร่วมกิจกรรมเข้าวัดทำบุญดังกล่าว โดยยังคงให้มีการปฏิบัติมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามที่สบค กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัด มูลนิธิพอสวประจำจังหวัดตราด กำหนดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะประธานกรรมการพอสวประจำจังหวัดตราดเปิดเผยว่ามูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดตราดหรือพอสวประจำจังหวัดตราดกำหนดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ออกปฏิบัติงานช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นธุรกันดารโดยกำหนดออกหน่วยปฏิบัติงานครั้งที่ สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศาลาผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีหมู่ที่ สาม ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่ สำหรับการจัดหน่วยให้บริการในครั้งนี้มีการตรวจรักษาโรคทั่วไปตรวจรักษาแพทย์แผนไทยการออกหน่วยบริการทันตกรรมเคลื่อนที่การให้บริการตรวจสารเคมีในเลือด สอนสาธิตการช่วยฟื้นคืนชีพ กิจกรรมตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมตามโครงการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จย่าการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ การเปิดรับบริจาคดวงตาอวัยวะรวมทั้งงานสังคมสงเคราะห์ จึงขอเชิญชวนประชาชนเข้ารับบริการจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในวันและเวลาดังกล่าว